ถ้าวันหนึ่งพี่รู้สึกท้อกับการทำคลิปพี่มีวิธีการแก้ไขอย่างไรแนะนำบ้างครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าฟังเพลงเนี่ยมันช่วยได้นะฟังเพลงปลุกกำลังใจฮึกเหิมอะไรแบบเนี้ยแบบซาบังโพแล้วมันโก้จริงๆแต่ตัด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 พี่จะทำ One Punch Man ไปถึงเท่าไหร่ก็จะทำไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าแบบมันจะไม่มีคนดูแล้วอะพี่โปเต้คิดทำคอนเทนต์ใหม่ๆในอนาคตใหม่ครับแน่นอนครับว่าต้องมีคอนเทนต์ใหม่ๆที่เกี่ยวกับตัวผมบ้างเกี่ยวกับเกมบ้างนู่นนี่นั่นเกมอื่นบ้างมาลงบ้างอะไรอย่างนี้บ้างแล้วจะผมจะพูดคำว่าบ้างอะไรเต็มไปหมดขอคำแนะนำสำหรับผู้เริ่มทำช่องใหม่หน่อยครับคือตอนนี้เนี่ยคนทำ YouTube มันเยอะมากๆเลยนะเรียกได้ว่าล้นตลาดเลยก็ว่าได้คือคนดูน้อยก็อย่าไปท้อนะคือเราต้องทำต่อไปเรื่อยๆครับมันจะมีโอกาสมันจะมีจังหวะที่เราแบบว่าจะบูมขึ้นมาเราอาจจะแบบว่าหนึ่งแสน sub ในชั่วข้ามคืนเลยก็ได้คำแนะนำอย่างเดียวเลยคืออย่าท้อครับคนที่ทำช่องใหม่สู้ๆทำได้อยู่แล้วถ้าสมมุติว่าโลกแตกก่อนตายพี่อยากทำอะไรถ้าโลกแตกใช่ไหมผมจะใช้วิชาเคลื่อนย้ายพริบตาย้ายไปดาวดาเมกฮะรายได้จากการทำ YouTube กับเงินที่เติมไปได้กำไรประมาณกี่บาทเหรอครับผมก็ตอบได้ประมาณนี้แล้วกันนะว่าได้ประมาณหลักหมื่นนะฮะพี่อยาก collab กับใครมากที่สุดอ๋อหมายถึงว่าการที่เราไปร่วมกับช่องอื่นใช่ไหมแน่นอนเลยไอดอลของผมจานเจเทพเจ้าแห่งการเปย์อ๋อแล้วก็มีช่องคุณกายหงิดด้วยนะครับแล้วก็มีพี่สกิททีวีเออเนี่ยผมชอบเขามากเลยชอบหลายคนเหลือเกินแล้วก็มีพี่บูม โอ พี แซด ทีวีนะครับแก๊งเดียวกันเลยแก๊งขยะแต่มันก็คงจะเป็นแค่ความฝันพี่ทำหน้าปกคลิปยังไงครับอ๋อหน้าปกคลิปก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราวาดเองกับมือไม่ใช่เราสิแฟนผมเนี่ยวาดเองผมจะเป็นคน brief บอกแฟนผมว่าเอาหน้าปกแบบนี้นะเอาตัวนี้เอายุงตัวนี้วาดนี่ด้วยวาดนู่นวาดนั่นวาดนี่และแฟนผมเนี่ยก็จะเป็นคนวาดนะฮะผมก็เป็นหน้าที่สั่งไงสั่งการแบบผู้บังคับบัญชาพี่แรปให้ดูหน่อยเอามาเกสบะโคลบะเกสไซเฮอาเกสบะโคลบะเกสบะเอโคพี่กับกายหงิด อาร์ พี จี เอ็น คนไหนอายุมากกว่ากันคนไหนอายุเท่าไหร่ผมเนี่ยอายุยี่สิบสามคุณกายหงิดน่าจะประมาณผมนะยี่สิบสามหรือไม่ก็ยี่สิบสี่แต่คุณ อาร์ พี จี เอ็น เนี่ยผมไม่แน่ใจเลยว่าเขาอายุเท่าไหร่นะฮะเคยดูอนิเมะเรื่องไหนบ้างและชอบเรื่องไหนที่สุดครับโอ้โหถ้าเคยดูเรื่องไหนบ้างนี่โคตรเยอะเลยครับอนิเมะที่ผมดูเอาเป็นว่าที่คนส่วนใหญ่เขาดูกันนะผมดูหมดเลยดีกว่าทำไมพี่ถึงเลือกที่จะทำคลิปเกม One Punch Man ครับคือเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าผมเป็นคนที่เล่นเกมแนว Turn Based เนี่ยเยอะมากๆคือชอบสไตล์เกมแนว Turn Based ที่แบบว่าไล่ตีไล่ตีกันผลัดกันตีอะไรแบบเนี้ยแล้วก็คือผมก็เห็นเกม One Punch Man เนี่ยมันเข้ามาใช่ไหมเออแล้วเกมมันน่าสนใจในเมื่อเราลองทำเกมนี้ไปเนี่ยแล้วกระแสตอบรับมันดีพี่สูงเท่าไหร่ขอให้พี่ตอบสาธุน้ำหนักเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยน่าจะสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดหรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองแล้วน้ำหนักผมอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้ากิโลพี่เคยคิดจะเลิกเล่นเกม One Punch Man ไหมครับแล้วถ้าเคยเลิกคิดจะเลิกเล่นเนี่ยเพราะว่าสาเหตุอะไรตอนนี้เนี่ยก็ไม่คิดว่าจะเลิกเล่นนะถ้าคิดว่าจะเลิกเล่นใช่ไหมก็คงจะเป็นสาเหตุเพราะว่ามันเกลือเกินไปหรือว่ามันต้องเติมเยอะนี่แหละพี่เสียดายเงินกับที่เติมไปไหมครับหรือว่าพี่มีความสุขที่ได้เติมเสียดายที่เติมไหมหรอผมไม่เสียดายนะเพราะว่าสิ่งที่ผมได้กลับมาเนี่ยคือการทำคอนเทนต์ให้คนดูได้มีคนติดตามเพิ่มขึ้นในช่องของผมทำให้แบบคนดูสนุกเอออะไรแบบนี้นะฮะแล้วพอคนดูสนุกคนดูชอบผลงานของผมเนี่ยผมก็จะแบบว่ามีความสุขแน่นอนพี่จะทำระบบสมาชิกไหมทำแน่นอนครับรอก่อนรออีกนิดนึงอีกอึดใจเดียวเท่านั้นพี่กลัวผีไหม กลัวเด็กใครไม่กลัวพี่มีเงินในบัญชีเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก็ได้นะนี่ผมไม่เคยเปิดเงินในบัญชีให้ใครดูมาก่อนเลยนะถือว่าเป็นความลับอย่างหนึ่งเลยนะเนี่ยพี่เคยเจอกายหงิดตัวจริงไหมครับไม่เคยเจอฮะการทำ YouTube ของพี่จะเป็นแนวไหนบ้างครับในอนาคตคือผมได้คิดไว้เนี่ยหลายอย่างมากแต่ตอนนี้เนี่ยมันยังทำอะไรไม่ค่อยได้นะฮะบอกคร่าวๆแล้วกันนะครับก็คือเราจะมีเกมหลายเกมไม่ใช่แค่ One Punch Man แล้วก็อาจจะแบบว่ามีรายการทำอาหารเออแล้วก็แบบเป็นบล็อกนู่นนี่นั่นฮะที่เกี่ยวกับตัวผมแล้วผมซื้อของอะไรมารีวิวอะไรแบบนี้เลยแบบว่าเป็นช่องช่องหนึ่งที่แบบรวมทุกอย่างเลยที่เป็นสไตล์ของผมเองอะไรแบบนี้ Q&A ข้อต่อไปพี่รักลุงตู่ไหมครับไม่ข้อต่อไปพี่รู้จักกับกายหงิดมากี่ปีครับก็ตั้งแต่มาเล่นเกม One Punch Man นี่แหละก็น่าจะประมาณเกือบเกือบหนึ่งปีได้นะจะเรียกว่ารู้จักกันได้หรือเปล่านะมันก็แค่เป็นกลุ่มไลน์แล้วเราก็คุยกันในกลุ่มไลน์เท่านั้นเองนะฮะทำไมพี่หล่อเท่จังครับมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับจงบอกเรื่องที่น่าอายที่สุดมาซะเรื่องที่น่าอายที่สุดอย่างนั้นเหรอถ้าเป็นเรื่องที่น่าอายที่สุดเดี๋ยวน่าจะเป็นเรื่องในอดีตนะเป็นเรื่องสมัยประมาณประถมนี่แหละซึ่งวันนั้นเนี่ยผมก็ไปเรียนตามปกติแต่งชุดไปเรียนนั่งรถตู้ไปเรียนตามปกติแต่ว่าระหว่างทางที่ผมจะไปนั่งรถตู้เนี่ยผมเนี่ยด้านไปเหยียบสิ่งสิ่งหนึ่งเข้าที่มีสีเหลืองๆที่มันอยู่ตามพื้นใช่แล้วครับมันก็คือขี้หมานั่นแหละแล้วคุณผู้ชมนึกออกไหมคือเราต้องรีบไปเรียนน่ะรถโรงเรียนมันมาแล้วแล้วคือเราเหยียบขี้หมาพอรถโรงเรียนมาเนี่ยผมก็ต้องรีบขูดขี้หมาออกจากรองเท้าแต่ว่ารองเท้าสมัยก่อนมันจะมีร่องแบบเป็นร่องคุณผู้ชมเคยเห็นร่องรองเท้าปะที่แบบหินมันชอบไปติดเมื่อก่อนอ่ะนั่นแหละแต่นี่เป็นร่องที่มีขี้หมาติดอยู่แน่นอนครับว่าขี้หมานะกลิ่นมันไม่หอมแน่ๆมันเหม็นแล้วเมื่อผมขึ้นไปบนรถผมก็ต้องนั่งแบบเท้าแบบติดพื้นอ่ะแบบไม่เปิดส้นเท้าออกไม่ให้กลิ่นมันออกอ่ะแต่ว่าขนาดไม่เปิดส้นเท้านะกลิ่นมันก็ยังออกอยู่ดีแล้วก็แบบมีคนทักมาว่ามีใครได้กลิ่นขี้หมาไหมนั่นแหละฮะผมก็ทำยังไงผมก็ต้องนั่งนิ่งที่สุดทำเป็นปกติมีคนทักทีผมก็ต้องสะดุ้งทีนั่นแหละฮะนี่เป็นเรื่องที่น่าอายที่สุดแล้วละมั้งก็คือเรื่องเหยียบขี้หมานี่แหละไม่รู้จะเป็นล้างที่ไหนด้วยพี่คิดว่าพี่หล่อกว่ากายหงิดไหมครับอ่าน่าจะกินกันไม่ลงนะฮะพี่ครับพี่เล่นเกมอะไรบ้างครับขอทุกเกมเลยอย่างนั้นเหรอโอเคเดี๋ยวผมจะแคปเกมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ให้ดูนะครับทั้งในโทรศัพท์และก็ในคอมเลยนะพี่กินเหล้าสูบบุหรี่เปล่าอ๋อถ้าเรื่องนี้นะครับผมไม่เคยกินบุหรี่สูบเหล้าเฮ้ยผมเคยแต่ลองเว้ยพอลองปุ๊บเรารู้แล้วเราก็ไม่ทำอีกอย่างแบบบุหรี่ใช่ไหมผมเคยลองสูบครั้งหนึ่งพอรู้แล้วว่ามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บผมก็ไม่เคยลองอีกเลยผมก็ไม่สูบเลยคือเหมือนกับว่าผมแค่ลองให้รู้ว่ามันเป็นยังไงเฉยๆแล้วผมก็จะไม่ไปยุ่งกับมันนะฮะแฟนพี่ชื่อช่องว่าอะไรแล้วนะครับอ๋อชื่อช่องนี้เลยครับ S H E R R Y P I M Cherry พิมพ์แหม่โปรโมทช่องแฟนก็มาพี่ทำยังไงถึงให้เสียงพี่มีเอกลักษณ์หรือครับติดตามเพราะเหตุผลนี้เหรอต้องบอกนะครับว่ามันเป็นสไตล์การพูดของแต่ละคนมากกว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครฟังหรือว่าดูคลิปผมเนี่ยเสียงผมอาจจะคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมแบบคุณผู้ชมเคยคุยกับแฟนไหมเวลาเราคุยกับแฟนเนี่ยเราจะไม่ใช้เสียงปกติในการคุยใช่ไหมแบบอาจจะคุยเสียงปกติบ้างคุยเสียงสองบ้างมันก็เหมือนกับการทำคลิปสำหรับผมเนี่ยการทำคลิปก็เหมือนการคุยกับแฟนแต่ว่าเป็นแฟนอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมงงไหมอาจจะมีเสียงปกติบ้างหรือว่าเสียงสองบ้างอะไรประมาณนั้นอะแต่มันอาจจะไม่ใช่เสียงสองมันเป็นเสียงที่แบบ <laughs> แบบเนี้ยพูดยังไงดีวะพี่เติมเกมอะไรที่เสียเงินเยอะที่สุดเกมที่เสียเงินเยอะที่สุดก็แน่นอนครับตั้งแต่ผมเคยเล่นมาไม่เคยเห็นเกมไหนมันกินตังค์ได้เยอะขนาดนี้เท่ากับเกม One Punch Man The Strongest พี่ทำอุปกรณ์ไหมครับ ไม่ทำครับผมซื้อทุยทำไมพี่ใช้โปรไฟล์ YouTube อันนี้อ๋อโปรไฟล์ YouTube อันนี้เนี่ยคือแฟนผมเป็นคน draft ให้นะฮะคือการ draft เนี่ยคือเป็นการวาดรูปเสมือนที่วาดจากรูปจริงและมันเป็นการวาดรูปที่ยากมากนะแบบนี้นะฮะแล้วผมก็เอ้ยชอบผมก็เลยใช้แค่นั้นเองอยากรู้สเปคคอมพี่ครับสเปคคอมของผมนะครับก็ตัวเล็กน่ารักขี้เล่นทุยคนละสเปคสเปคคอมของผมนะครับการ์ดจอหนึ่งศูนย์หกศูนย์กับ ซี พี ยู ไอ เจ็ด Gen แปด กับแรมสิบหกกิกอาชีพแรกของพี่ทำอะไรผมเนี่ยทำ YouTube มาตั้งแต่ตอนสมัยประมาณขึ้นปีหนึ่งแล้วก็ทำทำหายหายไปบ้างแล้วพอผมเรียนจบมาเนี่ยตอนนี้ก็ทำ YouTube อยู่นะฮะไม่ได้ทำอาชีพอะไรเลยเพราะฉะนั้นอาชีพแรกของผมเนี่ยก็น่าจะเป็นยูทูบเบอร์นี่แหละทำไมพี่โปเต้ไม่ทำคลิปกับแฟนบ้างถ้าใครดูช่องผมใช่ไหมเมื่อก่อนจะมีคลิปแบบว่ากับแฟนบ่อยใช่ไหมที่เมื่อก่อนเนี่ยมีบ่อยเนี่ยก็เพราะว่าผมเนี่ยสามารถไปหาแฟนได้ง่ายๆเลยเพราะว่าเราเนี่ยอยู่มหาลัยเดียวกันใช่ไหมหรือเมื่อเราอยู่มหาลัยเดียวกันเนี่ยมันก็จะอยู่ใกล้กันทำให้ไปทำคลิปด้วยกันได้ง่ายมากๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต่างคนต่างเรียนกันจบแล้วเราก็เลยต้องแยกย้ายกันกลับบ้านก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาไปทำคลิปด้วยกันเลยถ้าแบบว่าผมยังได้อยู่มหาลัยเดียวกันกับแฟนผมเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้เห็นคอนเทนต์ที่แบบหลากหลายแน่ๆในช่องของผมนะฮะทำไงถึงจะมีแฟนการที่เราเนี่ยจะมีแฟนไม่ใช่แค่เราเนี่ยชอบเขาและเราเนี่ยจะมีแฟนได้นะเราชอบเขาและเขาต้องชอบเราด้วยการที่จะมีแฟนหนึ่งเลยเราจะทำยังไงให้เขาชอบเราเพราะว่าเราเนี่ยชอบเขาอยู่แล้วนั่นแหละแล้วเราจะทำยังไงล่ะให้เขามาชอบเราซึ่งสิ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือการทักไปคุยคุณผู้ชมเคยเห็นทฤษฎีนี้เปล่าทฤษฎีการทักไปคุยยี่สิบเอ็ดวันเพราะมีคนบอกมาว่าถ้าหากเราเนี่ยทำอะไรที่ตั้งใจสักอย่างหนึ่งเนี่ยติดกันซ้ำๆอย่างน้อยยี่สิบเอ็ดวันมันจะกลายเป็นนิสัยเราเนี่ยมาใช้ทฤษฎีนี้เนี่ยกับความรักก็ได้นะช่วงนี้มันเป็นช่วงยุคโควิดหรือว่าโซเชียลใช่ไหมอาจจะไม่ได้เจอหน้ากันบ่อยๆแล้วก็ทักเขาไปเลยยี่สิบเอ็ดวันทักเขาไปแบบยี่สิบเอ็ดวันติดเลยนะแล้วพอเข้าวันที่ยี่สิบสองเราเนี่ยไม่ต้องทักและเราลองหายไปดูแล้วดูซิว่าเขาจะแบบว่าใจอ่อนทักเรากลับมาบ้างหรือเปล่าหรือว่าเขาจะเงียบนะฮะในวันที่ยี่สิบสองเนี่ยถ้าเขาหายไปแล้วไม่ทักมาเนี่ยอาจจะแห้วก็ได้ <laughs> คุณอาจจะแห้วก็ได้แต่ถ้าเขาทักกลับมาเนี่ยแปลว่าเขาอาจจะมีใจให้เราก็ได้นะเออลองไปทำกันดูพี่ทำอาหารเป็นไหมนี่เลยอาหารที่ผมทำในรูปเลยเป็นไงใครๆก็เรียกผมว่าโปเต้เชฟมือฉมังพี่ท้อไหมครับเวลามีคอมเมนต์ด่าเวลามีคอมเมนต์ด่าเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับว่าเขาด่าเราเพราะอะไรบางคนพิมพ์เข้ามาด่าว่าแจกกล้วยก็มีก็คือเราก็ไม่รู้เหตุผลนะว่าเขาด่าเราเพื่ออะไรแล้วก็จะไปท้อทำไมล่ะใช่ไหมคือเราก็ทำงานของเราเนี่ยอยู่ดีๆแล้วมีคนมาคอมเมนต์ด่าแบบนี้เขาอาจจะขาดความรักก็ได้ผมก็เลยแจกหัวใจให้เขาไปหนึ่งดวงทำไมพี่ถึงตั้งชื่อว่าโปรเต้ครับคือชื่อนี้เนี่ยเป็นชื่อที่แม่ผมตั้งให้นะตั้งแต่เกิดเลยว่าโปรเต้พี่นอนกี่โมงครับคือการนอนของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เป็นเวลาเลยครับบางวันผมนอนเช้าบางวันผมนอนเย็นบางวันผมนอนดึกแล้วแต่เลยผมง่วงตอนไหนผมก็นอนพี่อยากมียอด sub เท่าไหร่ถ้าถามผมตอนนี้เนี่ยนะฮะคงจะอยากถึงหนึ่งล้านมั้งเพราะว่าเราครบหนึ่งแสนมาแล้วต่อไปก็ต้องเป็นหนึ่งล้านใครเป็นคนตัดคลิปให้พี่ครับคลิปแต่ละคลิปเนี่ยทุกคลิปเลยดีกว่าทุกคลิปของผมนะครับผมเป็นคนตัดเองทั้งหมดเลย หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยพี่โปรเต้เคยมีวีรกรรมสมัยอนุบาลถึงม.ปลายไหมครับวีรกรรมนี่หมายถึงวีรกรรมเรื่องที่ดีหรือว่าเรื่องที่ไม่ดีเอาเรื่องที่ดีก่อนละกันวีรกรรมเรื่องที่ดีๆของผมเนี่ยตอนช่วงม.ปลายนะฮะเป็นความภาคภูมิใจของผมเลยก็ว่าได้นะคือผมเนี่ยนะฮะเป็นนักบาสเกตบอลโรงเรียนผมเริ่มเล่นบาสมาตั้งแต่ช่วงม.ต้นแล้วพอมาช่วงม.ปลายเนี่ยนะฮะผมก็ได้ไปแข่งที่นึงเว้ยมันเป็นแบบว่าระดับเขตระดับจังหวัดอะไรแบบนั้นเลยนะแบบว่ามีทีมโรงเรียนดังๆที่เขาแบบเก่งบาสกันมาเยอะมากแบบพวกเซนหลุยอะไรแบบเนี้ยที่แบบเก่งบาสแบบว่าโอ้โหตัวสูงๆมาเลยอยู่ม.ปลายแต่ว่าสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบอะไรแบบนั้นเลยนะฮะซึ่งทีมบาสโรงเรียนของผมเนี่ยได้อันดับที่สามของจังหวัดเลยนะและคนที่ทำแต้มเยอะที่สุดในทีมเนี่ยก็คือผมเองคือแบบว่าโคตรหล่อเท่เลยอะคนอะไรมันจะเท่แล้วมันก็เก่งได้ขนาดนี้อะพอพอพอละเดี๋ยวมันเริ่มจะหลุดไปเรื่อยๆแล้วก็มาวีรกรรมความเกรียนของผมบ้างดีกว่าเอาเป็นว่าเรื่องนี้ละกันเป็นเรื่องแบบ soft ๆหน่อยคุณผู้ชมเคยเล่นอันนี้ไหมการ์ดยูกิไหม Duelist ในตำนานนะเคยเล่นเปล่าเวลาเราเล่นการ์ดยูกิกับเพื่อนเนี่ยมาถึงมันจะมีการ์ดห้าใบใช่ไหมแล้วจั่วเพิ่มมาอีกหนึ่งเป็นหกใช่ไหมแน่นอนครับว่าเมื่อเราสู้เพื่อนเราไม่ได้เนี่ยเราก็เกรียนโดยการแอบจั่วการ์ดเพิ่มเขาเรียกว่าการจั่วแบบทีเผลอพอเพื่อนเราเนี่ยเผลอเลยครับเราก็แอบจั่วมาหนึ่งใบพอมันเผลออีกแล้วก็จั่วไปอีกหนึ่งใบเผลออีกแล้วก็จั่วไปอีกหนึ่งใบอ่าจั่วจนแบบการ์ดเต็มมือไปหมดลงกันแบบไม่หวั่นไม่ไหวแล้วเราก็ชนะมาในที่สุดอันนี้เป็นวีรกรรมความเกรียนแบบว่า soft ๆนะจริงๆมันก็มีหลายเรื่องนะเอาไว้ว่างๆเดี๋ยวแบบทำ อี พี เล่าเลยไหมเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็คำถามต่อไปตอนไหนจะปิดคลิปครับตอนนี้แหละฮะ